สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้น้องควานมาเข้าสวนนะคะ
มาตัดตัวมาตัดหญ้าเลยไม่เห็นเห็ด
น้องควานมาตัดหญ้าค่ะ มาตัดหญ้าให้วัวนะคะ นี่น้องควานมาเจออะไรนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนี่ เห็ดค่ะ เห็ดปวก หรือเห็ดโคนนะคะ นี่ตามสวนนะคะ จะขึ้นเป็น จะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ เมื่อวานน้องควานมาตัดหญ้าเหมือนกันก็เจอเหมือนกันนะคะ ได้ไป ตะกร้าหนึ่ง วันนี้มาเจออีกแล้วค่ะ พี่ควานกำลังเก็บนะคะกำลังอ้อๆเลยค่ะกำลังอ้อๆเลย เอาชิดเก็บสวยๆนะ อย่าเก็บดินไปเยอะ นู่นทางนู้นสองดอกค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆหานะคะ ระวังเหยียบด้วยชิด
เนี่ยกระปุ้มไอ้นั่น นี่กระปุ้มเนาะ
อืมนี่ทางนี้ก็มีค่ะ อยู่ในสวนหญ้าเลยค่ะ ไม่กล้าเสียงดังนะคะ ไม่กล้าเสียงดัง
คนมาแย่ง
นี่ ทางนี้ก็มีค่ะ นี่ อยู่ตามป่าหญ้าเลยนะคะ มาตัดหญ้าค่ะ มาตัดหญ้าพ่อเห็ด มันมัน นี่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 ด้วยนี่ ชิดนี่ด้วยนี่
เอาตัวเรื่อยๆอีกนะ
ค่อยๆค่อยๆหาไปนะคะ ไม่กล้าเสียงดัง ไม่กล้าเสียงดัง อุ้ยไม่มีมีดเลย น้องควายไม่ได้เอามีดมาด้วย ทำยังไงทีนี้ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูฝน เห็ดออกค่ะ โอ้ยขายาวมาก ดูสิคะ โอ้ยเสียดายขา เสียดายขา เสียดายขาชิดเก็บดีๆเด้อดูดิเราบีบขาแตกหมดเลย นี่นี่นี่กระปุมกระปุม กระปุมกระปุม หาดีๆนะคะ เมื่อวานน้องควานก็ได้เก็บเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอดีว่าเห็ดเจอฝนนะคะ เห็ดไม่ค่อยสวยวันนี้นะคะ ฝนไม่ตกนะคะ นี่น้องควานเจออีกแล้ว นี่อยู่ทางนี้ นี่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 ดอกนึงนี่ดอกนึง นี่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  โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาตัดหญ้าค่ะ มาเจอเห็ดพอดี เมื่อวานน้องควานก็เก็บนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าน้องควานไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยนะคะ วันนี้ก็มาตัดหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เห็ดเกิดในสวนหญ้าเลยค่ะ โอ้ยสนุก มันมากเลยค่ะ เก็บดีๆนะคะ เดี๋ยวหัก โอ้ย โอ้ย โอ้ยขา ขาแตกเลย โอ้ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนู่นนู่นชิดชิดชิดนู่นดอกนึง โอ้ย ใครมาตัดหญ้าตรงนี้นี่โชคดีเลยนะคะ พอดีน้องควานมาว่าเอะใจว่าตรงนี้หลายๆปีนะคะ เกิดมีเคยมีเห็ดนะคะ พอน้องควานได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็ มาเดินตามเลาะดูนะคะ โอ้ยนี่ชิดสองดอกแล้วนั่นระวังเหยียบนะนั่นน่ะ
อืม
ตรงขาเองดอกนึง
ดังหลาย
<laughs> ป่าหญ้านี้น่าจะมีอีกนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ต้องค่อยๆหา โอ้ยน้องควานจักถ่ายอะไรหรอกเนาะ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นก็มีชิดนู่น สองดอก ชิดสองดอกชิด โอ้เห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวน้องควานพาไปดูนะคะ โอ้ยมุดป่าหญ้าค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ ได้เห็ด <laughs> น้องควานมุดอยู่ในป่าหญ้าค่ะเห็ดเกิดในป่าหญ้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ ดู ทางโน้นควานชิดเก็บระวังด้วยนะคะขาหักเด้อชิดเอ้ย เก็บสวยๆเด้อล้างง่ายๆนี่พอดีว่า คนแถวบ้านเขาก็เข้ามาหาเหมือนกันได้ไปแล้วตะกร้าหนึ่งน้องควานก็เลยว่าโอ้ยลองมาตัดหญ้าแล้วก็ถือตะกร้ามาด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเผื่อได้เห็ด <laughs> วันนี้ได้จริงๆนะคะ เมื่อวานก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ค่อยสวยฝนตก วันนี้สวยมากค่ะกำลังอ้อๆเลย นี่ชิดนี่ นี่ดอกหนึ่ง หาไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ยพอดีแหละตัดหญ้าตรงนี้ก็ได้กินเห็ดเนาะ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะนี่เขาจะอยู่อย่างนี้ค่ะ นี่ตามป่าหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวน้องควานขอเก็บก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง